อืมบ้านสวยดีนะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านบาทค่ะ
เฮ้ยแพงอ่ะถูกกว่านี้มีไหม
มีค่ะ แต่ที่อื่น
เพื่อนเล่นเหรอคะ
คุณพี่คะ แต่ถ้าคุณพี่ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ คุณพี่จะได้พื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา พร้อมพื้นที่ใช้สอย สามร้อยแปดสิบ ตารางเมตร มาพร้อม สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ สาม คันเลยนะคะ และยังมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะคะ และพร้อมครัว built-in สระน้ำ สวน มีพื้นที่ให้นั่งเล่น enjoy ปิ้งย่างบาร์บีคิวด้วยค่ะ
อืมก็น่าสนใจนะแล้วถ้าเกิดฉันซื้อตอนเนี้ยมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้ฉันไหม
มีค่ะ สิทธิพิเศษติดต่อได้ที่ RENTHAI เลยค่ะ
ก็ได้โอเคฉันจองอ่ะไปนู่นซะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าสนใจบ้านคอนโดราคาดีๆ อย่าลืมติดต่อมาที่ RENTHAI นะคะ